สวัสดีครับ เจอผมอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Cookie Run นะครับ ก็ คลิปที่แล้วนะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะทำ วิธีโหลดเกม Cookie Run Kingdom ให้นะครับ แบบคนที่หาไม่เจอนะครับ หรือว่า เล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากเล่นเกมนี้ด้วยแต่หาไม่เจอนะครับ เล่น Cookie Run เล่นหมายว่าเกมเล่นเกม Cookie Run อยู่แล้วนะครับ แล้วหาไม่เจอหรือว่ามันเขียนว่า อุปกรณ์ไม่รองรับนะครับ ผมมีวิธีนะครับ คือเข้าที่กิจกรรมพิเศษนะครับ แล้วก็คำว่าเล่นเกม Cookie Run Kingdom นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ อ้าว เฟลนะครับ เล่นไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้เพราะ เมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วมันเล่นได้นะ อันนี้กลายว่าเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ต้องขออภัยนะ ขออภัยนะครับ ไม่คิดว่าจะเฟลนะครับ ปกติมันทำ ครั้งที่แล้วผมเล่นตรงนี้นะครับ ผมทำได้นะครับ ผมเล่นได้นะครับ ตอนแรกมันให้เล่นนะครับ เอ้ยนี่ก็บอกว่าโทรศัพท์ไม่รองรับนะ ผมก็ไม่รู้วิธีแก้นะครับ ตอนแรกผมเล่นได้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยที่บอกหลายๆครั้งนะครับ แต่ผมเล่นได้จริงๆนะครับ นี่ครับผมไปเล่นคุกกี้เอิร์กเดย์มานะครับ ซึ่งได้วันนี้นะครับ ที่บอกว่าผมที่ไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ เอ้ยที่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้อัดเกม Birdie Crush ตอนแรกนะครับ ตั้งแต่วันที่นั่นนะครับ ตั้งแต่วันที่มันเปิด ตั้งแต่เวลาที่มันเปิดเวลาบริการนะครับ วันนี้วันหยุดนะ ผมไม่ได้ทำงานนะครับ ก็เลย แล้วนี้มันก็แจ้งเตือนมาให้เล่นนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ เพราะผมเล่น Cookie Run เออเกอยู่นะครับ ให้ครบเป็น diamond นะครับ เล่นตัวนี้ดีกว่านะครับ เสียเวลานะครับ เสียเวลามานานนะครับ คุกกี้แครอทนะครับ รสแครอทนะครับ ขออนุญาตข้ามนะครับ ยังไม่เคยลองเล่นนะตัวนี้นะครับ อันนี้มียังเอ่ย น่าจะยังไม่มีนะครับ เทอร์โบ แล้วก็ไข่คืนชีพ ที่ชื่ออยู่ไหนเอ่ย ไอ้ที่เป็นท้ายขาไอ้ที่มันเป็นลูกไฟฟ้าผมน่าจะยังไม่ได้นะครับ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ก็จะผมจะเล่นอย่างนี้ไปนะครับ ไม่มี candy ด้วยนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเลเวลก่อนนะครับ มา15เลยนะครับ ใช้15อันนะครับ level up ด้วยนะครับ ยังไม่มี candy นะครับผงเวทมนต์ผมก็หมดนะครับ ผมจะได้ทั้งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี candy เมื่อไหร่ผมก็จะมารีวิวอีกทีนึงนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับ น่าจะเก็บแครอทไอ้นี่นะครับ ผมว่าน่าจะเก็บแครอทให้เต็มนะแล้วมันก็ น่าจะวิ่งนะครับ อ๋อต้องเก็บมาให้เต็มนะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ใช่จริงด้วยนะครับ โอ้ แล้วแครอทก็จะขึ้นมานะครับ ลืมเก็บเลือดด้วยนะครับ ลืมเก็บเลือดกับตัวใหญ่นะครับ อ๋อ เข้าใจแล้วนะครับไอตัวสัตว์เลี้ยงของคุกกี้บีทรูทนะมัน มาเก็บไอ้นี่นะมันมาเก็บพวกเยลลี่โออะไรอย่างงี้นะพอเราชนมันได้นะเราก็จะได้นี่นะเราจะได้ของเราจะได้เยลลี่คืนนะ อ๋อนี่ก็ทำมาสิ่งกีดขวางนะครับ โอ้โหไม่ทันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมก็ยังงงอยู่นะครับ คือ ความสามารถของตัวนี้คือ เราคอยเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ พอเราเก็บเมล็ดพันธุ์ได้กำหนดเราก็จะวิ่งเร็ววิ่งเร็วในช่วงขณะนะครับแล้วเราจะได้คะแนนนะครับ พอเราได้คะแนนเสร็จปุ๊บมันก็จะ พอเราเขียวเต็มพอรอเขียวเต็มนะครับมันก็จะเป็น แครอทขึ้นมานะครับพอแครอทขึ้นมาเราก็ได้คะแนนนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะอันนี้นะครับคอย เขาเรียกอะไรนะ คอยทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ ตัวนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ คุกกี้มันม่วงนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะมันให้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ อ๋อนี่ผมมีครบเลยนะครับ อันนี้แล้วก็ อันนี้แล้วก็ ไข่คืนชีพหรือเปล่าวะ ใช่จริงด้วยไข่คืนชีพนะครับ ไข่คืนชีพ เรียบร้อย ไปวิ่งกัน ตัวนี้ก็จะนี่ครับจะตีนะครับ กดรัวๆเลยนะครับ มันเป็นตัวทำลายสิ่งกีดขวางนะครับตัวนี้นะครับ สิ่งกีดขวางเพื่อเพิ่มคะแนนนะครับ นี่ครับปึ๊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 บ คือแล้วขึ้นเร็วมากนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นทำลายสิ่งกีดขวางมันจะได้เร็วมากเลยนะครับ แต่สัตว์เลี้ยงผมไม่รู้ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวต้องไปอ่านดูอีกทีนึงนะครับ หมุนหมุน อ้าว เห็นไหมก็มีนั่นนะครับ มีสมบัติช่วยนะครับ ไม่ให้ เราโดน damage นะครับ ก็ damage ได้1ครั้งนะครับ แต่ cooldown ก็จะนานอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนพวกบาเวเรียนนะครับ คอยทำสิ่งกีดขวางนะครับหมายความสามารถนะครับ ไม่ใช่ ว่าเผาไม่ได้ว่าเผาเขานะครับหมายถึงว่าความสามารถนะครับคอยทำลายสิ่งขวางนะครับ ในการบนลูกตุ้มนะครับ อย่างนี้นะครับ อ้าว ไม่ทันได้เหยียบ อ๋อพอมันไอ้นี่นะอันนี้มันจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราเลือกเหลือน้อยครับมันจะหมุนเร็วมันจะ cooldown เร็วขึ้นนะครับเก็บ อันนี้นะครับลูกต้มนะครับ ความสามารถของ สมบัติไออันที่เป็นรูปหนังสือนะครับ คือคอยมันจะมีคอย ไม่ใช่หนังสือสิ เป็นเหมือนการ์ดนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ที่เป็นรูปการ์ดนะคือเรา ต้องเก็บสะสมให้ได้นะครับพอสะสมได้เราก็จะได้คะแนนนะครับ พอไม่ได้ครบนะครับ มันก็จะมีบอกนะว่าเราเก็บไปกี่อันนะครับมันก็จะมีบอกนะครับเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องอ่านเดี๋ยวขออนุญาตอ่าน เดี๋ยวขออนุญาตรับของแล้วก็อ่านความสามารถของสัตว์เลี้ยงก่อนนะว่าทำอะไรได้นะครับ เมื่อทำลายสิ่งกีดขวางจะได้รับคะแนนเพิ่มระดับ การทำลายจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนสิ่งกีดขวางที่ทำลายได้ ยิ่งระดับ การทำลายสูงขึ้น ก็จะยิ่งได้คะแนนทำลาย และก็จะได้คะแนนทำลาย สิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้น ยิ่งเร็วสูงขึ้นคะแนนก็ยิ่งทำลายยิ่ง กว้างและเพิ่มขึ้นอ๋อ เป็นตัวให้คะแนนเราเป็นตัวเพิ่มคะแนนเราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ใครมีเวลาก็ไปดูคลิปอื่นๆของผมได้นะครับมีคลิปใหม่อีกมากมายนะครับที่ ผมลงไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ